โดนไหม เป็นฝูงเลย 3-4 ตัว น่าโดนอยู่นะ ลงสวยเฮ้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 ย เฮ้ย ปลาวิ่งย้อนเหรอเฮ้ย โดนอยู่นะครับ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่เฮ้ย เฮ้ยเข้าผักเข้าผัก เข้าผักแล้วไอ้ที่ โอ้โหโดนเต็มหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เข้าผักแล้วครับ เข้าผักอะ โอ้ตอนนี้ก็ น้ำนิ่งๆมองเห็นหลายตัวเลยนะฮะ วันนี้ลองลึกด้วยฮะ โอ้ย เดี๋ยวอย่าไปก่อน โดนอยู่นะฮะแต่มันติดผักครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตผูกไว้ก่อน มันมีตรงนี้ตัวนะ เดี๋ยวค่อยเอานะครับมันติดผักครับผม เดี๋ยวกูก็สวยตัวนี้กัน มาเดี๋ยวจะดึง ไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเลยครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ ติดสวะแล้วอุ้ยหลุด หลุด โอ้ย หลุดไปแล้วนะฮะผมดึงแรงไปฮะขี้เกียจลงเงาให้มันเดี๋ยวไม้แตก สรุปหลุดไปแล้วนะครับ ปลาหมานของเรา ไม่ได้ตัวแล้ว โดนไหม เฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยโดนโดน โดนโดน จะโดนตัวแรก เหมือนมันซ้อนสองนะเมื่อกี้นี่ ปลาหมานของเราซ้อนสองไหม
โดนไหมคะ
โดนครับ โอ้โดนมีหลัง เฮ้ยโดนสองเฮ้ยโดนสอง โดนสองอยู่ เห็นโดนหัวไอ้ อุ้ยหลุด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  ตัวแรกก็อย่างเงี้ยหลุด ตายตายตายไอ้นี่โดนหัว เอาขึ้นทางไหนวะเนี่ย
เหลือเชื่อไหม
เดี๋ยวสายจะพันกัน ปลาหมานของเราปลาหมานของเรา <laughs> มันลอยมาคู่กันก็เลยว่าจะซ้อนสอง มันซ้อนสองได้อยู่ ไอตัวแรกนี่จะหลุดหรือเปล่า ตัวแรกโดนหัว เดี๋ยว
เอา
โอ้
ไหนอีกตัวหนึ่งอะ
ข้างล่างเฮ้ยปลาทู ปลาทู ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ โอ้ติด ไอตัวนี้อาจจะหลุดก่อน ไอ้นี่โดนหัวนิดเดียวเองเดี๋ยว
ระวังระวัง น้ำน้ำน้ำ
ไอตัวใหญ่จะหลุด โดนหัวนิดเดียว เดี๋ยวตัวนี้ก่อน หัวนิดเดียว
ระวัง
นี่ เอา นี่จะขาดเนื้อละ
ไม่ขาด
เอาไม่ขาดเอา
ไม่ขาด โอ้ลง
ตัวนี้อยู่นี่ ซ้อนสอง ปลาทู ปลาทูปลาทู นี่ตัวนี้เข้าเต็มอยู่ตัวนี้อยู่ข้างหลัง ลอยมาซ้อนกันพอดีเลย นี่ครับ ปลาหมานของเรา ยิงเก็บแต้มไปก่อน นี่แหละ ปลาทู โอเคครับมันมา แจ๋ว นก ตัวใหญ่หรือเปล่าเห็นแต่ข้างขาวๆ โอ้ยอย่าบอกได้ยิง โอ้ยผมว่าไม่ใช่ตัวนี้ครับ <laughs> ผมยิงปลานิลแต่ไปโดนปลาขาว ดูโอ้ยแล้วไปโดนสองตัวด้วย ดูมันลอยคู่กันมาแล้วทำให้เรามองเห็นมันตัวใหญ่ โอ้ยหลุด สงสัยจะใช่ครับอุ้ยหลุด ล่วงไปข้างล่างตัวนึงฮะนู่น ขาว สงสัยปลาขาวนี่ลอยคู่กันมาครับ ตัวนึงล่วงนู่นฮะ วันนี้ซ้อนสองปลาทูเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บครับ มัน <laughs> นึกว่าปลานิลครับเห็นเงาเงาขาวๆมันลอยคู่กันฮะ โดนโดนโดน อุ้ยตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ โดนโดนโดนตัวนี้มีไซส์ อย่าบอกว่าโดนสอง อย่าบอกว่าโดนปลาทูนะ เฮ้ยปลาทูอีกแล้ว ปลาทูอีกแล้ว ปลาทู ซ้อนสองเลย โอ้ยอย่าหลุดนะ ปลาทูเราอย่าหลุดนะ ลงไปเอายังไงวะเนี่ย เรียบร้อยติดแล้ว ติดแล้วผูกก่อนได้ไหม ปลาทู ลอยมา3ตัว ปลาทูปลาทู นี่เดี๋ยวหมุนสายก่อนนะฮะ ปลาทูวันนี้หมานปลาทู เน้นๆปลาทู เดี๋ยวเราลงไปปลาครับ โอ้ย ติดถุงพลาสติกลูกนึง โอ้ย เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ปลาเรา ปลาทูของเรา หลุดไหม กลัวมันหลุดค่ะ ว่ามันซ้อนสอง โอ้ ไม่หลุดครับ โอ้ อุ้ยตัวที่สองเกือบหลุด เฮ้ย200 ร้อยปากนิดเดียวครับ โอ้ใสสวยนะครับนี่ ปลาทูครับปลาทู นี่ มันครับ <laughs> นี่ฮะ สอนสองของเรา นี่ นะ เราไป เฝ้ากันต่อครับ มันครับโอ้ หยดน้ำเกาะ มา โดนสักตัวไหม สีดำๆดอกนี้น่าจะโดนอยู่นะ สายไม่ตึงสักทีแสดงว่าปลาพาสายไปแล้ว อ่ะโดนจริงๆด้วย โดนครับ คุณเอกราช ถ้าคุณใส่แว่นแล้วยิงไม่โดนผมแนะนำให้คุณถอดแว่นครับ ถอดแว่นแล้วคุณจะรู้ว่าปลามันอยู่ตื้นอยู่ลึกครับ ถ้าเราถอดแว่นมันจะเห็นเฉพาะปลาที่อยู่ใกล้ผิวไง เฮ้ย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 อะไรนี่ อะไรนี่ มันหลุดกลางทางเลย โอ้ยโดนตัวเดียว กะจะซ้อนสองเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย แดดไม่มีนะฮะแต่ว่า อากาศร้อนอบอ้าวครับก็ฮิตเป็นว่าเล่นนะอุ๊ย นู่นนะฝูงเป็น อันนี้จะเป็นไซส์4 นิ้วนะ ไซส์ปลาเกลือไซส์นี้เยอะนะครับผม ไม่ได้ แต่ปลาวันนี้ก็ยิงยากนะครับผม นี่ ไซส์ปลาเกลือ อ่ะมันคุณเอกราช ดูแล้ว เขาไม่มาใกล้สองเลยเว้ย อยากซ้อนสอง อยากซ้อนสอง ได้สองไหม น่าจะได้ตัวเดียว ไปละไปละ ไปละ เราจะซ้อนสองได้ป่ะ ไม่มีตัวนึงอยู่ข้างหลัง ไปตัวเดียว เก็บปลาเกลือก่อนฮะไม่ไหว ไซส์ใหญ่เริ่มไม่ค่อยลอยละ เก็บปลาเกลือก่อน จะหลุดไหมนี่ ขาดเนื้อไหม ขาดเนื้อไหมเนี่ย ขึ้นมาก่อน เอ้ยเอาปลาลองขึ้นมาก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยขอปลาก่อน อุ้ย จะเอาปลาก่อนหมานหมาน ชอบเกาะสวะ ถ้าโดนไม่เต็มนี่ขาดเนื้อนะครับ ได้เพิ่มอีก2 แต้มแล้วนะคุณเอกราช มันจะซ้อน2ไม่ได้ได้แต้มเดียว คุณอย่าทำอย่างนั้นสิครับ ตั้งใจยิงสิครับ <laughs> มันครับ เวลาเราเห็นปลาปุ๊บลองโยกเป็นตาลงอะ ตาจริงกับผ่านแว่นอะเราจะรู้ว่ามันอยู่ลึกไม่ลึกอะ นี่ก็ยังอ่านไม่ขาดเลย รอสับไอตัวขึ้นผิวสีดำๆเนี่ย นี่ไง นี่ไงเยอะแยะ มันเป็นปลาเกลือตอนที่เรามาตอนนั้นอะที่ไซส์ 2-3 นิ้วอะ ที่ลอยเยอะๆมันเริ่มโตขึ้น ปีหน้านี่ยังไซส์โลถ้ายังรอดนะ สับเลยครับ ตัวไหนซ้อนสองสับเลยครับ นี่ดำๆข้างหน้าผมนี่จะสับแล้วเนี่ย เนี่ย จะโดนไหมทีนี้ ตัดลึกก็ไม่โดน เฮ้ย เล็งใต้ท้องเลย โดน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  โดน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  โดนกี่ตัว ตัวเดียวอะ ตัวเดียวไม่เห็นตัวเดียว <laughs> เก็บปลาเกลือก่อนนะฮะ ปลาใหญ่ไม่มาแล้วแล้วก็เก็บปลาเกลือ โอ้ยจะขาดเนื้อไหมนี่ ดึงมาเนี่ย สวะนี่ก็เยอะเยอะ ชุบชุบ โอ้ติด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  ติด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  ติดติด เก็บปลาเกลือไปก่อน เก็บปลาเกลือไปก่อน ใสสวยอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่คุณเอกราชได้อยู่ ไปเกาะอะไรมานักหนาเนี่ย อ่ะ มันหมานครับ เล็กใหญ่นับหนึ่ง นี่เก็บปลาเกลือ <laughs> ปลานิลเข้าดีอยู่นะแต่ว่า ยิงยากน้ำใสหลอกตาประชาชี <laughs> ขายของนะครับ เอาปลาไปกินด้วย
หาเงินก่อน
เดี๋ยวผม ยิงเอาใหม่ก็ได้ปลา
มันจะยิงไม่ได้นะสิ
ฮะ
มันจะยิงไม่ได้สิ
เอา
พี่ต้อมมาตัวใหญ่ไว้
แบ่ง ตัวเนี้ยฝากไปแช่ด้วยเอกก็ถือขึ้นไปเลย
เอา ไว้ตัวเดียวเหรอ
นี่ ตัวเนี้ยเอาไปแช่นี่จำว่าโดนตรงกลางเพราะว่าตัวใหญ่อ่ะมันมีอยู่2ตัวแบ่งกันคนละตัว
แล้วตัวน้อยล่ะ
ตัวน้อยเดี๋ยวผมยิงเอาใหม่ก็ได้นี่ ผลงานครับพอดีน้าเอก จะไปขายของแล้วนี่1 2 3 4 5 6 7 8
ต้ม เต็มเลย ไอ้ยิ้มไม่ได้อยู่ข้างล่างอีกไม่ไหว
8 9ตัวประมาณ 8-9 ตัวนะครับปลานิล ไซโบ ไซใหญ่2ตัว ตัวนี้ไป ขายของก่อนดีครับ เราก็ลุยกันต่อไซส์นี้เดี๋ยวผมไล่เก็บอีก เอาตัวใหญ่แบ่งกันคนละตัว นี่เอาตัวที่ยิงเข้ากลางนี่
อีตัวนึงยิงเข้าไหน
ตัวนั้นยิงเข้าปาก <laughs> นี่ตัวเข้ากลาง ไซส์เกือบโลอยู่ ไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรียกพี่ปาหน่อยฮะ
โอเค นี่ กลับก่อนนะฮะ เดี๋ยวปลาไปแช่ก่อนปลามันจะเน่า
ป้าจะไปไหน
ฮะ มาส่งเอก กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ทำไมเอกราช อุ๊ยปวดนิ้ว เบ็ดเกาะเมื่อคืน
โอ้
เกาะข้างเล็บเลย
มาเดี๋ยวครับตอนเย็นมาตกปรากฏไหมสวัสดีครับ
โอ้สภาพนี้จะให้ไปอีกนะ
โอ้ยตอนเย็นไม่มีแดด
ไม่ไหว
อ่อนจังเลยเรานี่
จะนอน
อะ
ฮะ
แล้วไปไหน
กินปลาต่อ
เมื่อไหร่ทำปล่องให้พี่ปลาแล้ว
ฮะ
พี่ต้องเขาทำปล่องให้พี่ปลานอนแล้ว
ขึ้นมาที่ละ เราต้องลุยกันต่อ
ได้ค่ะ
แม่บ้านนั่งอยู่ตรงนี้ มีทำร่ม เดี๋ยวมีดไหม
นี่อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวตัดอันนี้เป็นที่ห้อยแก้วก่อน
ว้าย
เราก็จะไปยิงปลากันต่อ
อ๋อ
ร้อนที่มันนี่ขนาดอยู่ในร่มยังไอ้นี้เลย กล้องยัง ตัดเป็นว่าเล่นเลย นี่ห้อยแก้ว ห้อยแก้วน้ำนั่งเล่นนี่แหละไป เดี๋ยวไปยิงต่อก่อน ฝากปลาอีกไปแช่ด้วยเมื่อกี้นี้ ของเราตัวใหญ่แล้วก็เดี๋ยวไซส์เล็กเดี๋ยวเราไล่เก็บเอา โดนไหม สายวิ่งตามปลาอยู่นะครับโดน ปลาเกลือฮะ ทีนี้เก็บปลาเกลือไปก่อนครับ ว่าเมื่อกี้ก็เอาให้นายเอกกลับบ้านไปแล้วฮะแล้วเรามาเก็บใหม่ ปลาใหญ่มันได้คนละตัวฮะก็เลย ส่วนปลาเล็กเราอยู่ต่อเราเก็บได้ฮะ ชิบ ใส่ปลาเกลือ มา หมายนี้ยิงยากนะเป็นน้ำใสปลาที่อยู่ลึกๆนี่ นี่ฮะจะยิงยากหน่อยไซส์นี้จะเยอะนะครับผมไซส์ปลาเกลือ โอ้ไซส์แตก อ่ะเก็บเล็กผสมน้อยไปฮะ มันมานครับ โดนโดน เอา อย่าบอกว่าหลุดนะ ตึกตึกอยู่แล้วหายเนี่ย เก็บปลาเกลือไปก่อน ไซส์ใหญ่ค่อยว่ากันครับ ปลาใหญ่มาค่อยว่ากัน ฉันเก็บปลาเกลือก่อนนะครับ โอ้ตัวไม่ใหญ่ เห็นเงาดำๆสับก่อนครับ ตัวไม่ใหญ่จริง แบบนี้ผมมองเห็นเงาดำๆก็สับก่อนนะ เกลือปลาเกลือ นี่ ไซส์ใหญ่มันเข้าช่วงเช้านะบ่ายมาก็จะเป็นไซส์ปลาเกลือนะ4 นิ้ว โอเค หมานครับ โดนไหม เหมือนจะโดนอะไรมา ติดอะไรมา ติดอะไรมา ติดขยะเหรอ โอ้โดนอยู่ โดนตัวเล็กมานะ น่าจะไม่ใช่ตัวที่เล็ง ไม่น่าจะใช่ตัวที่เล็ง มันเล็กผิดปกติ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้ยติดไม้ เอาเล็กใหญ่นับหนึ่ง เก็บปลาเกลือเก็บปลาเกลือตัวที่เล็งน่าจะใหญ่กว่านี้นะน่าจะไม่โดนตัวนั้นมาโดนอีกตัวหนึ่งข้างหลัง เก็บปลาเกลือก่อน นี่ เก็บปลาเกลือก่อน ช่วงนี้เก็บปลาเกลือก่อนนะครับ <laughs> ไซส์ใหญ่ไม่เห็นละ ในเช้านี้ไซส์ใหญ่ยังพอเห็นอยู่ แดดร้อนมามีแต่ปลาเกลือขึ้นผิว นะมันมา ใจนิดนึง ไหนล่ะไหนล่ะ ดำๆเยอะเลยไหนล่ะ นี่ไงซ้อนสองเลยได้ไหม ซ้อนสองเลยได้ไหม ซ้อนไหม กะจะซ้อนสองอยู่นะมันจะซ้อนไหม <laughs> วันนี้3แล้ว ดูดิ กะจะซ้อนสองมันจะได้ไหม อ้ายไม่ได้ ได้ตัวเดียว เก็บเกลือนะ เยอะอยู่นะครับไซส์นี้พยายามจะยิงเป็นช็อตซ้อนสองแต่ โดนตัวเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ยติดอะไร ติดนี่หยังแล้วนี่ โอ้ตัวนี้อ้วน ไซโลไอ้คู่หนึ่งที่เหลือมันจะเป็นปลาเกลือครับ นี่ ปลาเกลือเหมือนหมัน แก้วแก้ว สวัสดีครับ เอ้า จะกลับแล้วเหรอครับ
ไปทำไปถึงราคาให้ลูกค้าก่อนครับ
อ๋อ
เขาเร่งมาแล้ว
เอาปลานิลไปกินหน่อยพี่
โอ้ยไม่ครับ ในตู้ยังมีอยู่เลย
โอ้ พรุ่งนี้มาไหมล่ะครับผม
พรุ่งนี้ไม่ได้มาเลยครับ2 วันแล้วล่ะครับ
เอา
2 วันนี้ไม่ได้มาเลยครับ
พรุ่งนี้คือว่าจะมาแต่เช้าครับตอนแรก
พรุ่งนี้อาจจะมาเช้าครับ
อ๋อ
เช้า แต่ว่า เดี๋ยวกลับสายๆก็กลับไปกินข้าวแล้วก็ไปทำกรงแมวให้แมว
อ๋อครับผม
ซื้อของมาไว้แล้ว กลับมาก่อนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ พี่เล็กครับคนบอกหมายนะครับผมอันนี้หมายพี่เล็กเป็นคนทำนะครับ ใครที่มาขึ้นก็ อันนี้ก็เกรงใจเจ้าของหมายด้วยฮะ <laughs> พี่เล็กลูกโป่ง นี่แล้วก็เก็บมา 4-5 แต้ม ก็ ถึงเวลาไปรับเด็กๆแล้วนะครับผมพอดีผม อยู่ได้ถึงบ่าย 3:30 ตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะครับต้องเผื่อเวลาเดินทางไปรับเด็กนะครับผม ก็นี่ฮะผลงานนะครับผลงานที่ ได้เพิ่มนะครับผมมีปลาเกลือประมาณ 4-5 ตัวนะครับผม กับผลงานเมื่อเช้าที่เอาให้น้าเอกไปอะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมไปปิดกล้องกันที่รถดีกว่าตอนนี้ร้อนนะโอเคครับขออนุญาตเก็บของกันครับ มีแก้วน้ำ เดี๋ยวเดินทางด้วย ร้อน จนเหงื่อจะออกหมดตัวได้เพิ่มอีก เป็น5 ตัว
โอ้โห ไม่ยายทอดขาย ไม่ยายทอดบ้างบ้างบ้าง
แบ่งน้องด้วย แบ่งน้องด้วยเอาไปกินด้วยโอเค ไปเจอกันที่รถ ตอนแรกว่าจะไปตั้งนู่นนั่นแหละ แต่ดูแล้วทัศนวิสัยมองเห็นอยู่ก็เลยไม่ยกไป โอ้ยติด อันนี้ผลงาน เมื่อเช้านี้แบ่งให้น้าเอกผมเอาแค่ตัวเดียวนะแล้วก็ยิงเพิ่มเอาครับ นี่แช่ไว้ เป็น6 ตัว ตัวใหญ่ โอเคครับผม ใส่ไว้นี่ก็ได้ ร้อน ก็ คลิปนี้อาจจะปิดแค่นี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไปรับเด็กแล้วก็จะไปแวะตกปลาที่สะพานนะครับผม งานตกปลาก็เดี๋ยวทำเป็นอีก EP นึงครับเหมือนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณพี่เล็กนะครับผมที่พาเข้าหมายนะครับผม เหนื่อยครับเพิ่งเดินขึ้นมานี่ <laughs> หายใจหอบหน่อย มันสูงนี่ครับผม ก็พี่เล็กเป็นคนเปิดหมายนี้ไว้นะครับผมเป็นคนพาเข้ามาพี่เล็กลูกโป่งนะครับผม วันนี้ก็พี่เล็กกลับก่อนนะครับผม แล้วก็น้าเอกก็กลับก่อนนะครับผมหมายเป็นหมายที่ค่อนข้างยิงยากนะครับผมน้ำใสนะครับผม ปลาขึ้นดีนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเล่นกับพี่เล็กอีกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปรับเด็กๆกัน